หลายปาน
บ่ว่างเนาะค่ะน้องแม่ โอ้ ที่แรกเพิ่นมาสิบ่มา
ผู้ละเอกผู้นี่อยู่บ้านนาแพง
ให้เล่าให้เล่า เดี๋ยวให้ลูกก่อนให้ลูกก่อน
เออถอดออก อืม อืม ดูว่าใส่ฝาฝามาดู
ให้เวียนอีกวง
ดีดีๆใส่เสียหนึ่ง
โอ้ยเราดีใจลูกชายเราเป็นฟังเป็นขา
มางานแต่งพี่น้อง มางานแต่งทาง กาฬสินธุ์ทีมงานเก่าเฮานี่
ทีมงานเก่า
ทีมงานเก่า
งานใหม่ก็มี
มากับทีมงานสมัย
คุณพี่แดงค่ะ
สมัย
เพราะว่ามันมีของฝาก
มาหอดเฮียนงานแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปชม บรรยากาศ เฮียนงาน อันนี้นรินดา เพื่อนแต่สมัย
อาชีวะ
อาชีวะ สองสี่เนาะอาชีวะสองสี่นี่แหละนี่แหละ เพื่อนที่สิบมาพอกันเมื่อนี่เป็นเพื่อนอาชีวะทั้งหมดเนาะ
แปลงอยู่มันเป็นภูมิแพ้ไหมผมก็ยอมมาได้
ตามสภาพแล้ว ที่จังใดเฮาอายุหลายเนาะ
ผมโตกันยัง
ดีใจ
บ่เหลว ผมก็งอก
วาสนาวาสนาต้องต่อกันก็จะพ่อกัน อันนี้
เว้าเพื่อท่านเลย
นี่พอลุกโขกเด้อพอลุกโขกไปเล็กไปเล็กเด้อดิเด้อ
ไอ้อยู่ใส่ใส่อยู่บ้าน บ้านใส่ไป
ทั้งนี้พี่พี่น้องพี่น้อง
มื้อนี้มาในธีมสีฟ้าพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นบ่าให้ใส่ธีมสีฟ้าพวกเฮาก็จัดเต็ม
มันนุ่มบ่เป็นหนุ่มกุ้งเด้
ย้อนจะบ่ถอดเสื้อบ่
เบาหวาน
เสื้อคลุม โชเฟอร์
ไม่ยวนเจ้าเห็นเสียสีฟ้าว่าเฮาจานนี่บ่ได้ใส่เสียนี่
อืม
ฟ้าเด้งหัวอยู่หัว
โอ้ฟ้าสวยจังเนาะ
ใส่
อันนี้ก็ฟ้านั่นล่ะฟ้า
มันตัดน้ำกันบ่แม่น
ลอกแล้วบ่ย้วน เจ้าเอากุญแจไป
เดี๋ยว
อันนี้เอาก้านบ่เฮือเอาเนาะ เอากล้วยเอากล้วย
จ้า
ไปใส่
มานี่สิมาหาบได้ใหญ่เด้อย่ามไปใส่เด้อ เป็น
จักหน่อยก็ฮ้อนดอกไปเนี่ย
ว่าทีมงานสีฟ้านะ
ไป
สีฟ้า
ไปพี่น้อง
มันซ่าสีอื่น
บ่จะอื่นแล้วเนาะ
บ่ยังอื่นดิ
แต่มันก็มาจะมาว่าถือเนาะ
มันก็ไปแจ้งว่า ตอนไปไปซุ่มใจแบบนี้
ตรงมา
พี่น้องมาได้ไหมเอาหอยนะเอาหอยอาสวนมา อาสวนมาอาสวนเอาหอยมา
สวัสดีค่ะ
ไปละ
เอาตั้งใน
ถ้าถ้ากาฬสินธุ์นี่มีควยจะคนควยเจ้าบ่าวเอาให้ผู้ที่ทั้งหลัง
พ่อเสือนี่พ่อเสือ
ไป
ทีม
นั่น
ลงตึกปลาตัวนี้
งาน
ครับ
ไปลงตึก
มีอยู่บ่กินต่อยในเรื่องนี้เด้อ
ผู้ผู้ตึกแหให้กินนั่นน่ะได้กินย้อนเพิ่น
จ้า ได้ตัวเดียวเท่านี้
อาหารหาไปหาเรื่องกับเขาออกไปไม่ได้
พอนี่
อันนี้พ่อคุณหมอ
กินแล้วเด้อ
จ้า
ไม่ค่อยอยู่ไปในมาตั้งตีสี่
อ่าเชิญจ้ะ มาหอโดนหรอบ่
ไปไป มาแต่เช้าพุ่นน่ะมาเตรียม
อ๋อเจ้าภาพเนาะจ้ะ
อันนี้ก็อาหอย เหตุงานอยู่นี่ละน้ำกันนะบริษัทเดียวกันนี่ละ
ฮะ
เบิ่งเอา
ขึ้นแล้วแต่เช้าเลย
เพื่อจากแวบมาทางนี้ กาบ้านมีเมียคือกันเนี่ยนะหาให้เด้อ
พระเจ้าสิผูกแขนแล้วก็จังกินตนเนาะ
อันนี้ทำแก้แอดนี่นี่อ่าอาแอดได้เลยเด้อ
ไปมา มาไปเดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำ
ป้าแต่จะรักใด อันอันไอ้นั่น
เดี๋ยวผูกมาหอดพอดีเพิ่นผูกแขน
เราเห็นรูปเจ้าแล้วจมมาสั่นยายหลี เฮ้ยตัวตะมู
เขายอมเขายอมรับไปพูดดาแล้วบอกว่าอีเก๋กูยอมกูยอมไปโมดานะ
เอาเสียเปิ้ลสวัสดีครับ
แต่สร้างเนาะเจ้าเนาะคอยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คักปานใดก็กดันใส่
เจ้าบ่าวทั้งไหน เจ้าบ่าวคนใส่ เจ้าบ่าวคนหนอง อ๋อ โอ้ยย้อนเราที่แล้วว่าคนทั้งคุณแต่ดิ
อ่า อาเสียเปิ้ลครับ
เจ้าบ่าวได้บางหันนะ โอ้ แล้วอยู่เขาจะไปได้แล้ว
เฮ้ย
เจ้ากลับมา ปานนั้นว่ามาหน่อยคนนี้ มาหล่อแล้ว
เธอแดด
เนี่ย
คิดถึงคิดถึงทุกคนคิดถึง เว้นตักเกียนะจือ
อืม
นะแกนหยาคักเนาะ
อุ้ยเขาน้ำหนักคือตั้งหกกิโลอ้วนค่ะ
โอ้ยเพิ่นบ่อึดบ่อยากเนาะ
แม่น
มาบ่ถึง
มาได้สองคืนแล้ว
ออกมาสองคืนแล้วบ่ อยู่นี่บ่
บ่ จะลองก็มูอยู่ภู ภูกระจ้อ
ผู้จก
ภูจอกอ้อเออพูดปี
มาไผมามันบานเนาะมา
สงสัยมาก
มารถตู้
ตามตามขากลับมันจะแวะเที่ยว
อ่าทีนี้ก็
ยังว่าผูก
สองคนได้สุดดีมาอีกอ่ะยัง พี่นะพี่สาวไง
ผูกแขนเขยก่อนพี่น้อง
เอาเขาจะบอกท่านเบิด
แม่นะแม่เจ้าสาวอะไรโอ้แม่เจ้าบ่าวอยู่คนเดียวเออแม่เจ้าบ่าวอยู่คนเดียว เอาอีกคนหนึ่งเนี่ยที่บอกมาขอ
เข้าต้องผูกทั้งผู้ชายบ่แม่นบ่ มีเขาเจ้าไปไปเขาเจ้าตี
อ๋อพระเจ้า
เออ
ว่าท่านได้แล้ว
ผู้หญิงก่อน
ใหญ่เราบอก
เออแม่เขาเจ้าผูกมี
เดี๋ยวจังหอดเฮาบ่
ญาติเขาเจ้าผูกว่าท่าน
น้องซ้ายบอกเอาไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยไหม
ฟังเขาเจ้าผูกว่าท่านได้แล้วอยู่ ผูกทางใดน้อยจังสิได้หมอน
เอา
ปลูกครั้งได้ก็ได้ครับมันเหลือมือนี้
คือว่าจังซั่น
บ่เป็นอย่างเฮ้ยเฮาสิหาให้
เอาเพื่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ผู้ผู้ผู้มาอยู่ก่อน อันนี้ทีมงานไม่เท่าทีมงานไม่เท่า
แต่หนูไปหาแม่ก็ยังบ่ไก่
เอา
นี่มันคือกันเนาะ
ทีมงานแม่เฒ่าไปยืนข้างหลังพุ่นเด้อ
ทีมทีมงานไม่เท่าได้นี่ทางนี้
แม่ใหม่ได้ใช่ไหมแม่
แม่ไหมเราไปย่างทัวอยู่บ่อย
ไม่เห็นไม่เห็นดอกดอกเนี่ย
โอ้ยหมูเขาคือมาพอท่านน่ะ เดี๋ยวเด้อลูกเคยไปเฒ่ามาพอท่านเบิดอยู่ เอาไปเฒ่ามา
ไม่ถาม
ตั้งแต่อุ้ยใส่ตั้งแต่อุ้ย
ไอ้ร่วมกินงาน
บ้านมาหอดมันบอก
ตั้งแต่อุ้ยใส่นั่งอยู่โน่นอย่าเพิ่งเงียบเลย เอาเราเป็นวิธีการบอกเป็นไป
เอาทางผู้ชายเป็นแล้วไปทางผู้หญิงเด้อ โอ้ยยังไม่เปิดอีกอ่ะ
ปัจจุบันหอนเฮาอยู่
อันนี้แม่ไหมยาไหม นะครับยาไหมบ้านอยู่ข้างๆกันนั่นล่ะเออคนรู้หนาวอะไรแล้วประมาณนั้นจะเป็นหนาลูกสะใภ้ ได้ข่าวว่าลูกลูกสะใภ้ที่รักทางน้ำเนี่ย
เขาเจ้ามาเนี่ย
งามของตาของนี้ ดีใจน้ำนะครับไว้ไม่งั้นหรอกดีใจน้ำดีนะ เขาเป็นความศึกษาอายุกระไรแล้วญาติคนลูกเมียลูกเขา ดีใจเมื่อคืนนี่ผมจ้างวงดนตรีมาให้นะครับ
ไปหาคนก่อน
แต่ผู้นี้อาเต้ยเด้ออาเต้ยบ้านอยู่ข้างกัน ป้าป้าเต้ยเออไปมากับหาแว ผู้ ผู้สุดท้ายนี่ที่เป็นสอบตนุ่มนวลนี่ครับตรงนี้ผู้ใดมาน้ำได้เด็กอะไรหาให้จะคนเนี่ยเด้อ ครับสีชมพูแหละครับอบตบ้านผมผู้ชายก็เลือกเนี่ยเลือกผู้หญิง ครับแมนว่าง่ายหน้าตาดีว่าประมวลนะครับ ที่สำคัญอยู่เป็นโสด
หาเห็ดเก่งเลย
หาเห็ด
ทำไมไปแข่ง เอาไปก็ดูด้วยกันเลยหลานทำไมไม่อยู่แค่นี้
เจ้าแข็งแรง
คนนี้เหรอ
กินน้ำหวาน น้ำหวานนี่ล่ะเป็นแก้วแก้วเป็น แก้วสองแก้ว
วันนี้นอน
เอาไปอยู่บ้านไปอยู่บ้านนั่นแหละ
นอน
เชิญเชิญพี่น้องทางสารคาม ผูกแขนวันนี้เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนผูกคนสุดท้าย
บัดนี้ผู้สุดท้ายจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนสุดท้ายมีการเสียงท้ายพออาเชิญเลยครับ
แม่เฒ่าทางพุ่นเนี่ย
อันให้ผู้ใหญ่บ้าน
พ่อแม่ครับพี่น้องทั้งสารคามผูกกัน ครับเชิญเลยครับ เอาพ่อเฒ่ามาเนี่ยเอาพ่อเฒ่ากันมาเนี่ยพ่อเฒ่าไม่เฒ่า เออทางกาฬสินธุ์เออพ่อเฒ่าหากาฬสินธุ์ พ่อเฒ่าไม่เฒ่า เอาเจ้าเป็นผู้แนะนำลูกเขยที่ผู้รู้จักลูกเขยคอยเอา อันนี้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เอ้า บ่ฮู้จักได้ใส่ใส่
ใกล้กัน
ใส่แค่ป้อม
อันนี้พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าก็ไม่มี นี่พี่ป้อมนี่บอกพ่อเออ
กูจะผูกกูจะผูกเอาเกย เอาโอ้เชิญกว่าผู้โสก่อนจะเนาะ
ป้าครับเป็นพี่สาวพ่อครับพี่สาวพ่อสองท่าน แล้วอันนี้กับแม่เฒ่าแม่ไล่ลูกบ้านใกล้กันนี่แหละ
ไม่บ่ดัง เสียงมึงดังกว่าเก๋ก็ตรงนั้นหรือว่าเสียงไป
ไม่ไหม
อันนี้ป้า ป้า พี่สาวของพ่อเฮา
คุณยายคุณยายก่อนคุณยายก่อน
แต่เหมือนบ้าผูกจะเรา
พิธี
ได้ยินว่าลูกไปจะป๋าแม่หลานแม่
เป็นพิธีผูก
อันนี้อันนี้
โอ้ยอย่าดิ่งอย่าป่าแม่
แม่เฒ่าบ้านของหลานแม่เฒ่ากันอันนี้ก็พ่อเฒ่า
พวกกันหอดกัน
แม่กัน แม่ป๋า
เป้าแม่คุยจะไปหอดคุณ อันนี้คือแสนเงินล้านบ้องกองได้ขนาดนี้กับพ่อ
ต้องให้ผู้นั้นไปเลยนะ
ไปนะไปนะไปไปเขาว่า พ่อได้เต็มตัวเนี่ยในทั้ง ไปเขาว่าไปนั่ง เอิ้นเสียเพื่อนลูก
อันนี้กับพี่สาวของพ่อ แม่บุญ
คนมันมาอายแล้วเลยป้าเวลา
นั่นนั่นมา
เราก็เป็นคนหูบุญเงียบกิ๊บเนี่ยเหมือนกิ๊บ
อันนี้กับแม่เฒ่าธุรกิจผู้นี่อยู่บ้านน้าแพงคนหลายปาน เวลาไปคุณมันก็ดูแลดีดี ติ คอยกับย่านผู้ใดไม่ย่านไม่ คอยย่านผู้นี้
เก๋บ่ว่างเนาะค่ะเนาะเก๋ ที่แรกเพิ่นมาสิบ่มาหลายได้เพิ่นละสะออดได้เฮาเพิ่นละมาบักหลาย
เอาที่ศรีสะเกษกับมาหอดแล้ว
ได้ล่ะ
ไปเลย อุ้ยเธอ
ดีใจเคยเห็นกู ป้าจะปีวะ สี่ปีหาปีไป อันนี้กับแม่เฒ่านะลูก บ้านตรงข้ามกันกับเฮา
เพื่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อน
เธอเป็นยังไง มาตีไหน
มั่นกันบ่
เออเรามามามาแวะเราไปก่อนตอน เขาบอกว่าในเมือง มาถ่ายก็เคยน้อม ไอ้สูน้อม
น้อมเด็ก
อันนี้กับแม่เฒ่า อยู่ใส่คอใส่กระถาง
ไง ยังดอกก็ไทยมัน มาอยู่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ แยกกันอย่าคันนะครับ